เร็ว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 พี่เก่งแล้ว
จ้าเอ๋ ชายเข้ามังกรหญิงเข้าเสือ ออกลาหู นะนี่ก็เป็นพระพิฆเนศนะฮะ เมื่อวานเป็นวันเกิด
ดาวประจำวันเกิดครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส
พฤหัสสีอะไรอ่ะ
พฤหัสสีส้ม พฤหัส
พฤหัสมาเข้าไปถ่ายรูปให้ ก็จะมี รูปปั้นของฤาษีนะฮะ เป็นฤาษีดัดตนนะฮะใน แบบต่างๆในปางต่างๆ นี่ก็มีรูปปั้นของฤาษีนะฮะองค์เทพนะฮะพ่อแก่นะฮะแบบต่างๆนะฮะ
ปางต่างๆเขาไม่เรียกแบบ
ปางต่างๆนะฮะนี่ เป็นพ่อแก่หรือองค์ฤาษีนะฮะเดินตรงไปฮะ ครับผมเนี่ยวันนี้
อย่างเงี้ยถ้าเรามาเองเราก็ไม่มีวันได้มาใช่ค่ะ จริง อย่างน้อยนะถ้ารู้
ก่อนเชื่อผมสาธุชน ไม่ได้บังคับนะครับไม่รอดก็ได้แล้วแต่นะแต่ถ้าท่านใดที่มาใหม่จริงๆและไม่เข้าใจวิธีการวิธีทำนะครับ เดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลยครับมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเท่านี้มีความสุขแล้ว
ก่อนจะไปลอดโบสถ์นะต้องมีการอธิษฐานก่อนนะฮะ
แต่ตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่
ตั้งนะโมอธิษฐานกันนะฮะ
เราก็ทำให้ดีที่สุด
อธิษฐานเผื่อคุณพ่อคุณแม่ได้นะ
ที่เราอะไรขาด
ครับผม
มันไม่สมบูรณ์
ไปตอนนี้เราจะลงไปลอดโบสถ์นะฮะ มีการเช็ค ทิศทางนิดนึงนะฮะนี่ฮะว่าเราจะลอดจากทิศไหนนะฮะ
เสาเข็มโบสถ์นี่
ลงบันไดนับหนึ่งนะคะ ให้ได้สี่บันไดนะคะให้ได้สี่ครั้งค่ะ
โอเค
งั้นสองเรา ที่เรา
ก็คือเขา ยกโบสถ์ดีโบสถ์ขึ้นเนี่ยยกโบสถ์น้ำท่วมแล้วเขาเจอ เนี่ยพระสาลีเนี่ยหลวงพ่อ
นี่ คือ
ข้างฝั่งก็จะเป็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลาอัครสาวกไฟ เขาก็เลยย้ายองค์จริงขึ้นไปอยู่ข้างบน
พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนะฮะนี่ ซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะฮะในการดีดโบสถ์ก็คือยกโบสถ์ขึ้นมาให้สูงขึ้น เพื่อที่จะ บูรณะปฏิสังขรณ์นะฮะหรือว่า ให้พ้นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลไม่ได้มีง่ายๆนะจ๊ะไม่ได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของง่ายๆมาเดี๋ยวถึงข้างบนแล้วหมดโอกาสมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มองไปที่ช่อฟ้า ที่เรากำลังเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าภาพที่เราได้สร้างร่วมกันคณะของเราเกิดร่วมกัน ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันทำบุญร่วมกัน ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนในแดนถอยสองคน ใครจะขึ้นมาแบบพี่น้องเยอะดีเนาะ พี่น้องเยอะดีจังโมทนาด้วยนะ พร้อมนะ เด็กคนหนึ่งคนสวยอีกคนหนึ่ง ขณะทำบุญสังฆทานเป็นร้อยเท่า นะจ๊ะ แต่วิหารทานสร้างโบสถ์นี่มากกว่าสังฆทานเป็นร้อยเท่าครั้งเดียว อ้าวใครจะเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าเชิญนะ ใครจะมาทางนี้เลยน้องหนูมาทางนี้จ้ะ มาทางนี้ยืนตรงนี้นะ ลอยคนหนึ่ง แต่จ้าไม่ต้องเร่งจ้าเดี๋ยวจะเหนื่อยร้อนๆหน้าฝนอยู่นี่นะ <laughs> พร้อมไหม นะ เอามา กัน มาพร้อมๆกันเลยนะนะจ๊ะ ไม่ต้องเร่งจะไม่หญิงเร่งมากเหือแตกเนอะ ผมเองก็ร้อนเหือทั้งนั้น <laughs> ในนี้มันอบ เอาเลยนะตั้งจิตอธิษฐานนะโมสามจบพร้อมนะจ๊ะ ดังๆนะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
ไกรวิทย์ กุลวัฒโนไทย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข
ขอทำบุญ
ขอทำบุญ
เป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพ
ช่อฟ้า
ช่อฟ้า
พระอุโบสถ
พระอุโบสถ
หลังนี้
หลังนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ขอจงเป็นปัจจัย
ขอจงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้
ในชาติปัจจุบันนี้
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุ
สาธุ สาธุ
สา
สาธุเอาเลือกถูกกันเลยใครมีกล้องมีโทรศัพท์มือถือ จะถ่ายภาพเซลฟี่เก็บไว้บ้างเชิญนะจ๊ะ นะเอาไปเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าโบสถ์เชิญนะจ๊ะพาละ50 บาท ธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ชื่อ
สังฆังสร
ยิ้มหน่อยครับ
ณังคัจฉา มิ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ข้าพเจ้า
ไม่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ขอ
ปิดทองช่อฟ้าบารกาครับ
ทำบุญ เป็นเจ้าภาพ
ตัว
เดิน
เดี๋ยวเสาเข็มโบสถ์นี่1,000มาถึงต้นที่7 แล้ว
ลอ ดใต้พระอุโบสถ
ลอดใต้พระอุโบสถนะฮะของตอนนี้เราอยู่ที่วัดจากนะฮะ
ทากูอี 14 ต้น เสาเข็มโบสถ์ต้นละ 1,000 บาท
นี่นะฮะ
ต่อไปต้นที่7ต้นที่7เนี่ยครับที่ผมกำลังประชาสัมพันธ์บอกบุญกับสองคนในขณะนี้ครับมาบอกกล่าวได้หรือใครจะได้เงินทำบุญก็บอกนะบอกครับ หรือท่านใดที่จะทำธุรกรรมเกี่ยวกับด้านการ
แก้วนะฮะกำลังเดินไปซื้อหมวกเพื่อที่จะให้มันปลิวลงน้ำไปอีกสักหนึ่งใบนะฮะหลังจาก <laughs> ที่มันปลิวลงไปแล้วหนึ่งใบกำลังจะมาหาใบที่สอง
เล็กเล็ก
เล็ก นะฮะทำไมไม่บอกว่าหัวเราโตทำไมถึงบอกว่าหมวกเราเล็ก อ๋อนี่เอาหน้ากากไหมหน้ากากอินแดง
ไม่รู้จะไปตรงไหนดี
ตอนนี้เราจะกลับไปที่เรือนะฮะเพื่อจะเดินทางไปที่
ร้านอาหารโรงสีน้องทำไมตรงนี้ถึงมีพญานาคอะคะหรือทางวัดค่ะทางวัดสร้างอ๋อทางวัดสร้าง
ทางวัดสร้างไม่ใช่ฮะคุณน้องทำไมต้องเป็นองค์ม่วงองค์เขียว
ไม่รู้เลยสวยนะเนี่ย
ใช่นี่คือ ทางวัดเขาเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อ
อ๋อครับ
หลังโควิดค่ะนี่
พี่เก่งแกนั่งเรือไปฟากนู้นสิแล้วถ่ายรูปให้ฉันติดมา
อ๋อ ได้ฮะขอบคุณมากฮะ
สวยนะเนี่ยถ้ายืนแบบยืนตรง
นี่คือเรือที่เราใช้ในการเดินทางนะฮะ เรือนี้นะฮะเดินทางมาที่นี่นะครับโดยชาว ABC รุ่นเลยฮะ
รุ่น9ค่ะ
นัดกันกี่คนฮะ
40ค่ะ
ฮะ นี่ฮะ
เหลือ10ตอนนี้ค่ะ
มุมนี้ฮะสวยๆแบบนี้นะฮะมาถ่ายรูปกันได้นะครับนี่คือวัดบางจากนะฮะ มาลอดอุโบสถกันนะฮะ วัดบางจากนี้เชื่อว่าถ้ามาแล้วจะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากอุปสรรคทั้งปวงนะฮะ
พี่เก่งแกหลบหน่อยเร็วค่ะ
ตามชื่อ
นี่ค่ะเดี๋ยวนะคะ
นี่ฮะ นี่คือวางแผนว่าเดี๋ยวจะมาเปิดแผงขายหวย <laughs> ที่นี่
ใช่นี่ดูคอมโพสตรงนี้
อ๋อมีคอมโพสนะฮะ เป็นไงฮะรู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้นี้
ดีค่ะ
นะฮะ
happy
happy นะฮะสินแสของเรานะฮะดูแล้วเมื่อกี้นี้จะดีไหมดีต่อชีวิตของเรา
อ๋อดีสิครับเราทำบุญทุกอย่างก็ต้องดีกับทุกคนอยู่แล้วครับ
ดีนะฮะ การจุดธูปเราก็สามารถที่จะใช้วิธีการอธิษฐานได้
ตะกี้ที่เราวัดทิศเพราะเราก็ต้องการจะพิสูจน์ว่า วัดใน นี้ที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นชุมชนของคนมอญสมัยก่อน เขาจะไม่หันพระประธานไปทางทิศตะวันออก เขาจะหันทางหาแม่น้ำเสมอตะกี้ลองเช็คดูว่าหันเข้าหาแม่น้ำครับ
อ๋อ จริงหรือไม่
จริงสิครับ
อ๋อเหตุผลพอจะทราบไหมฮะ
ผมว่าคงเป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนเนี่ยเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราเดินทางทางเรือ ก็คือเวลาคนแจวเรือมาเห็นโบสถ์ก็ยกมือไหว้
สะดวกในการ
สะดวกในการยกมือ
นมัสการขอพร
ใช่ จึงโบสถ์จึงหันหน้าเข้าหาแม่น้ำเสมอ
อ๋อ
โดยเฉพาะคนมอญแบบนี้ครับ
นี่นะครับสินแสนี่ของเราครับ
ประมาณ
ค่ะก็จุดต่อไปนะคะไหว้พระเสร็จอิ่มใจแล้วเดี๋ยวไปอิ่มท้องกันต่อนะที่โรงสีสตูดิโอค่ะถ้ามองไปจากตรงนี้นะคะเห็นปล่องไฟไกลๆไหมคะ
อ๋อนั่นเอง
นั่นน่ะล่ะค่ะโรงสีเป็นโรงสีเก่าของเกาะเกร็ดนะคะมีอายุกว่า100 ปีนะคะเป็นโรงสีของโรงสีไทยพาณิชย์นะคะเป็นโรงสีที่ใช้พลังงานไอน้ำนะคะในสมัยก่อนเป็นโรงสีเดียวในเกาะเกร็ดในส่วนของเกาะเกร็ดนะคะตรงนี้ พื้นที่บนเกาะเกร็ดจะอยู่ประมาณ 4.2 กิโลนะคะรอบเกาะเกร็ดตรงนี้นะคะก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นชุมชนพี่น้องชาวไทยมอญจะเป็นส่วนใหญ่นะและแรกแถวนี้นะคะจะเป็นโอท็อปเกาะเกร็ดนะคะตั้งแต่
โรงสีสตูดิโอ ใช้พลังงาน ไอ้น้ำเมื่อก่อน
ใช่ค่ะมีอายุผ่าน100 ปีค่ะที่นี่
นะ100 ปีนะฮะ
แล้วก็เมื่อก่อนนะคะปล่องไฟที่อยู่ด้านบนเนี่ยเมื่อก่อนจะสมบูรณ์นะคะแต่ว่ามีช่วงหนึ่งเมื่อหลายปีแล้วแหละช่วงนั้นฝนตกเยอะตกหนักด้วยอายุของปล่องด้วยจะทำให้ปล่องเนี่ยพังลงนะคะแต่ว่าจะ ชำรุดไปไม่มากค่ะ
นี่คือผู้ที่จะมาซื้อกิจการนะครับหรือพี่นิกนะฮะเล็งไว้ว่าจะซื้อกิจการทั้งหมดไว้เป็นของเราเองนะครับ
จะดีเหรอครับ
<laughs> เรือแบบนี้ใช่ไหนเรือลำนี้ เรือขาว
ว่านี่มันเรือของโรงสีเลยพี่
เรือลงสี
ร้านภัตตาคารเลยครับ
จะมีในส่วนของรถลูกค้าจะอยู่ฝั่งโน้นค่ะแล้วก็จะมีเรือค่ะรับ
อ๋อนี่คือเขาขับไปฝั่งนู้น
มาที่ร้าน ค่ะ ก็จะมีรับจากฝั่งนี้หรือว่าจะดิวไปรับจากจุดฝั่งวัดบางจากหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ทางที่ว่าเขาจะนั่นกับทางร้าน
นี่ เดี๋ยวเราจะไปที่นี่นะครับเพื่อไปรับประทานอาหารกันครับเมนูอาหารครับเราถามทนายกอบครับ
เราต้องสู้กับเขาค่ะปอน
10 อย่างนะฮะมีไฮไลท์นะฮะ
ใช่
กุ้งเผา 30 ตัว
เราไปล้างมือตบแป้ง
คนหนึ่งนะฮะจะต้องทานอย่างน้อย3ตัวคุณแม่ครับ ต้องทานกุ้ง3ตัวครับคุณพ่อครับนะฮะ <laughs> คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะฮะ
ลูกกี่ตัวครับ
กี่ตัวฮะ
สี่เมื่อกี้บอกแล้วสี่
4 โอเค เรามีแผนกทานกุ้ง4ตัวเรียบร้อยนะครับแม่แก้วซัดไป3นะฮะโอเค
ก็พอดีแล้วนี่ก็ปลอมละสาม
บอง3คนละ3ตัวนะทุกคนนะฮะ3ตัว <laughs> นะฮะเอาละครับ เราจะลงตรงนี้แล้วก็จะว่ายไปหน่อยหนึ่งนะฮะว่ายน้ำไปนะครับไปที่นี่ลงสีสตูดิโอครับไปดูฮะ แฟบ
ไม่เดี๋ยวเอาเข้าดิมั้ง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านเป็ดนะฮะเป็ดมีบ้านนะฮะเคยเห็นเปล่า
นี่เราต้องนอนตรงนี้ฮะนี่ไงไอเนี่ยอย่างเงี้ยปอนจัด อ๋อ เขาจองให้เราไปได้นอกข้างนอกใช่ไหม
ไม่ในโรงสี
เนี่ยเราจะนอนตรงนี้แล้วเราจะล่วงลงไปตรงนี้ <laughs> นี่นะครับเราเป็นทริปที่ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ ABC เรา ABC 9 เรานะครับ
ใช่เพราะว่ากูในกล่องคุณแม่
เพราะคุณแม่บอกว่าจะพาไปเที่ยวสวนทุเรียน
ไม่รู้เราโต๊ะไหนก็ไม่รู้
นี่คือ โรงสีสตูดิโอ นี่คือบ้านเป็ดนะฮะ อ้าวเป็ดไม่อยู่ครับ เป็ดไปเที่ยวนอกบ้าน ล้างมือล้างไม้กันนะฮะเตรียม เป็นการเตรียมเพื่อที่จะทานกุ้งกันคนละ3ตัว
แน่นอน
นะฮะ3ตัว โรงสีสตูดิโอนะฮะเป็นที่เราทานอาหารกลางวันกันนะครับ
เรารวมกันไหมตรงนี้ไหม
รวมกันนะครับมีเขาบอกไหมฮะว่า น้ำหนักเท่าไหร่รวม
เชือกอย่างนี้ไงก็ไม่ขาดตอบให้เลย
ทีละคน
ยังไงก็ไม่ขาด
เรายืนยันนะฮะ
วิศวกร
วิศวกรยืนยันว่าไม่ขาดนะครับ
ไม่ขาดจริงๆไม่ขาดจริงๆไม่ขาดหรอก
เจลงไปก่อนนะครับ
ไม่ขาดแน่นอน
ทำไมมันถึงไม่ขาดฮะอย่างเงี้ย
โอ้เชือกพันอย่างนี้นี่คือ ผมว่า10 คนยืนยังไม่ไอ้นี่เลย เหนียวมากเชือกพันอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยนะฮะ
10 คนสบายๆใช่ครับ
10 คนน้ำหนักรวมเนี่ยประมาณเป็นพันกิโลเนี่ยนะ
700-800 โลได้ครับไม่มีปัญหา
<laughs> ทำไมลด
ชัวร์ชัวร์ชัวร์อ้าวก็10 คนนี่หนัก70 โลไง
อ๋อ โอเค ตอนนี้ช่างภาพเรานะครับพี่ลิฟนะฮะกำลังถ่ายภาพ
เป็นทั้งวิศวะเป็นทั้งหมอดูเป็นทั้งช่างภาพ
เป็นได้ทุกอย่างครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ
นางแบบ ไปดูนางแบบครับบ๊ายบายนะฮะโอ้โห
พี่ลิฟเอาแบบนี้ด้วยเอาแบบนี้
สวยงาม
เกรงใจพี่ลิฟไหมเปล่า
ไม่อะเอาละทุกคนถ่ายรูปอีกรูปหนึ่ง
ระวังนะมีใครมือถือลงอะไรหรือเปล่าดูดีๆนะเดี๋ยวของหล่น
สอง สาม
สวยมาก
ทานกับ